โซเชียลลุกเป็นไฟ เป็นดราม่าสนั่น ผู้บริหารหมอลำดัง ประกาศฟ้าผ่า สั่งพักงานนางเอกดัง ดราม่าหมอลำสะเทือนวงการ บอสโจสั่งพักงานน้องเบียร์ เบื้องหลังไม่ใช่แค่ท่าเต้น แต่คือคำพูดที่เปลี่ยนทุกอย่าง สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินสาวไอจากช่อง GOSSIP BUZZ มักหมอลำนิวส์ วันนี้ข่าวที่เราจะพูดถึงกันบอกเลยว่า สะเทือนทั้งเวทีหมอลำ เป็นเรื่องราวที่หลายคนอาจคิดว่า แค่ท่าเต้นไม่เหมาะสม แต่เบื้องหลังกลับมีบางคำพูดที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินและผู้บริหารไปตลอดกาล นี่คือดราม่าระหว่างบอสโจ ยมนินทร์ หัวหน้าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับศิลปินสาวเสียงดีน้องเบียร์ วิภาดา เหตุการณ์นี้ไม่ได้จบแค่บนเวที แต่มันลามไปถึงโลกโซเชียล และกำลังกลายเป็นบทเรียนสำคัญของทั้งวงการลูกทุ่งหมอลำไทย ทุกอย่างเริ่มขึ้นจากคลิปวิดีโอสั้นๆ คลิปนั้นถูกถ่ายโดยแฟนคลับในงานแสดงของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งมีน้องเบียร์ วิภาดาขึ้นโชว์บนเวทีในค่ำคืนนั้น แต่เพียงไม่นาน คลิปนั้นกลับกลายเป็นไฟที่จุดชนวนดราม่าครั้งใหญ่ เพราะหลายคนมองว่าท่าเต้นของเธอค่อนข้างแรงและไม่เหมาะสมกับภาพลักษณ์ของคณะหมอลำที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ผู้บริหารอย่างบอสโจ ยงนิน เห็นคลิปนั้น และเลือกที่จะตักเตือนด้วยถ้อยคำที่ตรงไปตรงมาผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ไม่สมควร ภาพไม่สวย เราเป็นหมอลำบนเวทีใหญ่ พ่อก็ต้องตักเตือน ก็ต้องฟังสิ คำพูดนี้ไม่ใช่การตำหนิอย่างเกลียดชัง แต่มันคือคำของคนที่อยากให้ศิลปินของตัวเองเติบโต แต่ใครจะคิดว่าคำพูดที่มาจากความหวังดี จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ หลังจากโพสต์ของบอสโจถูกเผยแพร่ออกไปได้ไม่นาน ศิลปินสาวอย่างน้องเบียร์ วิภาดา ได้ตอบกลับด้วยโพสต์ของตัวเองว่า กูก็บ่อยากเฮ็ดคือกันละ โพสต์สั้นๆ เพียงบรรทัดเดียว แต่กลับกลายเป็นระเบิดเวลาที่สะเทือนใจคนทั้งวงการ เพราะในโลกของการทำงาน โดยเฉพาะในวงการศิลปิน คำพูดบางคำสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ได้ทั้งหมด หลายคนอาจคิดว่าก็แค่โพสต์เล่น แต่ในโลกออนไลน์ทุกอย่างถูกบันทึกและตีความได้หลายมุม สำหรับผู้บริหาร โพสต์นี้คือการท้าทาย สำหรับศิลปินอาจเป็นแค่การระบายอารมณ์ แต่เมื่อทั้งสองฝ่ายพูดกันด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล สิ่งที่ตามมาคือความเข้าใจผิดที่ขยายใหญ่ บอสโจเรียกน้องเบียร์มาพูดคุยแบบส่วนตัว เพื่ออธิบายและให้โอกาส แต่นั่นกลับยิ่งตอกย้ำความตึงเครียด เพราะอีกฝ่ายยังคงยืนยันในความตั้งใจของตัวเอง สุดท้ายเมื่อบทสนทนาจบลง บอสโจได้โพสต์ประกาศสั้นๆ ที่กลายเป็นข่าวใหญ่ในชั่วข้ามคืน พักงานก่อนนะลูก ตามนั้นเลย เสียงนี้ไม่ได้ดังแค่ใน Facebook แต่มันดังไปถึงใจของแฟนเพลงทั่วประเทศ หลายคนอาจสงสัย ตกลงสาเหตุจริงๆ ที่บอสโจสั่งพักงานคือเรื่องอะไรแน่ คำตอบมาจากคอมเมนต์ของบอสโจเองที่เขียนไว้ชัดว่า เรื่องเต้นเกินเลยไม่ถึงขั้นพักงาน แต่สิ่งที่ทำให้ต้องตัดสินใจคือโพสต์ตอบโต้แบบก้าวร้าว หัวหน้าตักเตือนแต่ไม่ฟัง ไม่ยอมรับ ไม่มีการขอโทษ นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด มันไม่ใช่แค่ท่าเต้น แต่มันคือท่าที ในโลกของการทำงานร่วมกัน ความสามารถอาจพาเราไปได้ไกล แต่ท่าทีที่เคารพกันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอดในระยะยาว หลังจากคำสั่งพักงานถูกประกาศออกไปได้ไม่นาน โซเชียลร้อนแรงทันที แฟนคลับบางส่วนออกมาให้กำลังใจบอสโจ ในฐานะผู้ใหญ่ที่ต้องดูแลคณะให้เป็นระเบียบ ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็เห็นใจน้องเบียร์วิภาดาว่า อาจพูดโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือเพียงโพสต์เล่น นี่คือภาพสะท้อนของโลกออนไลน์ ที่การสื่อสารเพียงไม่กี่คำอาจทำให้คนทั้งประเทศแบ่งฝ่ายกันได้ ในยุคที่โซเชียลมีเดียคือเวทีอีกแห่งของศิลปิน ทุกคำที่โพสต์ออกไป มันคือภาพลักษณ์ของตัวเรา บางครั้งการโพสต์ด้วยอารมณ์ อาจทำลายสิ่งที่เราสร้างมาทั้งชีวิตภายในไม่กี่วินาที สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คือบทเรียนของสติและการเคารพผู้ใหญ่ เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน ความนอบน้อมยังคงเป็นเครื่องประดับที่สวยที่สุดของคนในวงการศิลปะ หลังจากผ่านพายุข่าวมาได้ไม่กี่วัน น้องเบียร์ได้โพสต์อีกครั้งว่า หนูพักงานนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนค่ะ โอกาสดีค่อยว่ากันใหม่ คำพูดนี้ทำให้หลายคนโล่งใจ เพราะแปลว่ายังมีทางกลับมา ส่วนบอสโจเองก็ยังคงยืนยันว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดคือการบริหารด้วยความหวังดี เพื่อให้คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยืนหยัดได้อย่างสง่างาม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของใครผิด ใครถูก แต่มันคือเรื่องของความเข้าใจระหว่างคนสองรุ่น ในวงการหมอลำ ผู้ใหญ่เติบโตมากับวินัย ส่วนคนรุ่นใหม่เติบโตมากับอิสระในการแสดงออก ถ้าเราหาจุดสมดุลได้ระหว่างสองสิ่งนี้ วงการหมอลำไทยจะสวยงามและแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ แอดมินสาวไออยากขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ส่งกำลังใจจากใจจริงไปถึงทุกคนในครอบครัวหมอลำ ไม่ว่าจะเป็นน้องเบียร์ วิภาดา บอสโจ ยมนิล ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคน เส้นทางของศิลปินไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ทุกก้าวที่เดิน มันคือบทเรียนและประสบการณ์ที่หล่อหลอมให้เราเข้มแข็งขึ้นทั้งนั้น เพราะทุกครั้งที่เราล้ม ไม่ได้หมายความว่าเราจบ แต่มันคือโอกาสให้เราเริ่มต้นใหม่ ด้วยหัวใจที่โตขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น วันนี้ใครจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตาม อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้คือคนในบ้านเดียวกัน คือคนในวงการเดียวกัน คือครอบครัวหมอลำที่มีหัวใจเดียวกัน คือหัวใจที่รักในศิลปะการแสดง และรักเสียงแคน เสียงพิณ ไม่มีใครอยากเห็นใครล้ม แต่ทุกคนอยากเห็นการลุกขึ้นอีกครั้งอย่างสง่างาม แอดมินสาวไอเชื่อว่า ทั้งบอสโจ น้องเบียร์ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคน จะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยความเข้าใจ ความเข้มแข็ง และความรักในหมอลำอย่างแน่นอน และสำหรับน้องเบียร์ นี่อาจไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเริ่มต้นใหม่ของศิลปินสาวที่ยังมีอนาคตอีกยาวไกล เพราะสุดท้ายแล้ว ความผิดพลาดไม่ได้ทำให้เราหมดคุณค่า แต่การยอมรับและปรับปรุงนั่นแหละที่ทำให้เรายืนหยัดในวงการได้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดจาก Gossip Buzz มักหมอลำ News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อนแรงในวงการหมอลำก่อนใคร แอดมินสาวไอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ